สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะวันนี้จะเป็นคลิปดีไฟของ clan เกียร์โครนิเคิลค่ะ สายโคโนเจ็ตที่ใส่เกรด4ใบใหม่จากไมเทิร์นนั่นเอง และ clan รอยัลพาลาดินค่ะ สายเซนทอริกาดากอนนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าผลจะเป็นยังไง ใครจะชนะไปในคลิปนี้ และรวมถึงไมเทิร์นจีเวลไนนะคะ อดใจรอสักครู่เราจะได้ดูกันแน่นอนค่ะ สักพักหนึ่งไม่ใช่สักครู่
ครับ ยิงชุบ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 
พี่ยาเริ่มก่อน
ก็เป็นเกียร์เริ่มก่อนนะครับผม
เกรด4ค่ะ
เปลี่ยนหนึ่งครับ โอ้โห ก็จะมี
แต่หน้าไม่กะ
นะครับบรรยากาศครับ
โคโนดัน
ได้
เทิร์นจั่วหนึ่ง
ตายครับตาย
ไลท์ค่ะโคโนทิกเกอร์จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ครับ
และผ่านเทิร์น
ผมยศจบการ์ดหนึ่งใบครับ ยศทำการ ride เป็นเบสอาร์ครับ skill ของตัวเลือกครับจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ได้รับคลิกชิล ticket เป็นมือ จากนั้น skill ของเบซอครับเมื่อลงสนามในช่อง vanguard แสดงไม่ใช่แสดงครับดู top card 7ใบ นำ ตัวของวิงซันหรือว่า Sanctuary Guard Dragon ไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือได้ครับ เอาเป็น Sanctuary Guard Dragon ขึ้นมือ
โอเควินแซบ
ไม่ใช่ แล้วก็ call ซีซิรุสไว้ข้างหลัง vanguard ครับ skill ของซีซิรุสครับลงสนามเปิด5 3ไม่เจอครับประกอบ จากนั้น skill ของซีซิรุสครับเนื่องจากพี่โอ๊ต ไม่มี dam คว่ำครับก็คือไม่มี damage ตอนนี้ก็ยังเกิด skill ก็คือ จะบวกพลัง 5,000 ครับ 21,000 vanguard
ไม่ป้องกันค่ะ
ได้เช็ค no trigger ครับ
ไม่มี trigger ค่ะ
จบ turn ครับผม
turn จั่วการ์ดหนึ่งใบเทคโคโน trigger จั่วการ์ดอีกหนึ่งใบ
ครับ
ride ค่ะ เป็นตัวของ อิลคาบุ call ค่ะ เกียร์ด็อก
ครับ
skill ค่ะ โพค่ะ
โอเคครับเกียร์3สูงกว่า จากนั้นค้นหาเกียร์3จากกองครับไม่เกิน1ใบนำขึ้นมือถ้านำขึ้นมือครับให้ทิ้งมือกี่ใบก็ได้ให้เป็นผลรวมเท่ากับเกียร์3หรือสูงกว่า ฟังแล้วอาจจะดูงงๆแต่ว่า skill โดยรวมก็คือเอาไว้เผื่อแบบเกียร์4อยู่ในมือแบบกรณีของพี่เอย่าเนี่ยแหละแล้วหาโคโนเจ็ตขึ้นมือได้นั่นเอง
นี่ skill ของอิลคันบุ counter blast หนึ่งใบค่ะ
ครับ
ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ ทิ้งค่ะริบูน
ครับผม
จากนั้น อีคาบุได้ไดบวกหนึ่ง
ครับผม vanguard บนหนึ่งได้
skill ริบูนค่ะ soul blast หนึ่งใบ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง combo นะครับก็คือเป็นการ combo รีเกรด4หรือตัวเล่นเข้าไปในกองนั่นเอง
soul blast หนึ่งเก็บเกรดสี่ไปใต้กองค่ะ
ครับ
ตัวหนึ่งแล้ว call อีคาบุลง rear
ไม่ใช่นั่นริบุญ
ริบูนลง rear การ์ดบวก 5,000
แล้วก็บวก 5,000ครับ อย่าบอกนะ นั่นไง
Battle จ้ะ
ครับผม
โจมตีใส่ vanguard 13,000
No guard เลยนะครับ damage check no trigger
เอาละข้างนี้จะเป็น12,000ได้จ้ะ vanguard
เมื่อสนามเพื่อป้องกันด้วย quick shield แล้วกันครับ เป็น 28,000
โอ้ไม่เก็บไปรอคนเจ็ตด้วยนะทวินได้ first check
ไม่ รอคอนโดเจมันห้ามพิทักษ์เฉยๆโอ้ยอย่ามีคีก็พอ
second check ไม่มี 18ตี vanguard ค่ะใช้ skill ของนาบุ บายค่ะ
No guard ครับ damage check วิงสั้นครับ
เข้า soul ค่ะจั่วการ์ด1ใบ
ได้เวลาเอาคืนแล้ว
ผ่านค่ะ
นพิโอส stand and draw ไปแล้วเราเอาตอนนพิโอสบลัสเตอร์เบส ride ครับ แล้วก็ call ไนท์สไปเยอร์เลนครับ skill ของอาเลน counter blast หนึ่งครับ call การ์ดจากมือที่เกตไม่เกิน vanguard ลงช่อง rear guard ได้ครับ call เป็นเบดิเวีย จากนั้นอาเลนบวก3,000และจั่วการ์ดหนึ่งใบ skill ของเบดิเวียครับ superior call เคจั่วการ์ดหนึ่งใบ และ skill ของเคครับ counter blast หนึ่งครับ superior call เบดิเวียจากกอง
ไม่ป้องกัน
ยังบัสเบครับเมื่อเรามี rear guard 4ใบขึ้นไป ตัวบัสเบบนหนึ่ง critical ครับ skill ของทิติรุตไม่มีดำหงายครับบ่อย5,000ไปเลย vanguard 23,000 2 critical ครับ ข้าง24,000กับ21,000
ไม่กัดเป็ด
ได้ check critical trigger ครับ คีให้ van พลังให้ข้างนี้
1 damage
เป็น3คีเลย
ขีด draw trigger ค่ะไม่ใช่ขีดเจอ1ใบค่ะพลังให้ vanguard ใบที่3 heal trigger ค่ะ
โอ
heal ได้พลังให้
้
vanguard
ฉันต้องตีข้างแล้วสินะอ่ะ24,000ตีลิบูนครับ อันนี้31,000 vanguard ขอ5,000 <laughs> ตีสะเบาเลย
อ่ะรวยค่ะให้15,000
โอเคครับผมจบ turn ครับ
stand ค่ะ จบการ์ด1ใบ ride ค่ะโคโนเจ็ตดากอน ฟอสวัตให้ ข้างนี้เนี่ย
ได้ครับ
ตุ่ม
โอเคครับผม แผงล่าง
ข้ามเวลาเพื่อมาหาเธอค่ะมังกรกลางอากาศทาริเปอร์ดากอน
ครับผม
เล่นยากอยู่เนี่ย ข้อค่ะ skill เมื่อลงสนามค่ะ soul blast 1ใบ จากนั้นค่ะทิ้งการ์ดจากมือ1ใบและจั่ว1ค่ะแล้วก็เลือกในการเพียง1ใบที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่าการ์ดที่ถูกทิ้งนะคะแล้วก็ retire ที่ญาติทิ้งเป็น ใบนี้ค่ะ
โอเคครับผม
เลือก retire ค่ะเป็น ซีซิรุ
ได้ครับ
จากนั้นโคโนทูธโดนทิ้งค่ะ counter blast 1 คือ
ไอ้โจหนึ่งยัง
จั่ว1ก่อนคุณพิยาคอลงหลัง van หลังตรงนี้ ดีไหมหลัง van ดีกว่า
โจหนึ่งแล้วคอลงเดีย
จั่ว1คอลงเรีย
แล้ว combo จั่วทองนะครับผม เป็น1บาท1โซจั่ว2ใบ นะ combo นี้
เมื่อกี่ใบนะจ๊ะ
เมื่อพี่ว่าตอนนี้จะมีอยู่แค่7ใบเท่านั้นเองครับ
มันน่าเล่นจริงๆเลย
โอ้ ย อย่าบอกนะว่าเธอนี้จะทำ5 wave
บายโด ขอการ2ใบนะจ๊ะ
ไม่ให้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ให้ก็ไม่การเลย
13ขอ2ใบ
15ไปก่อน
โอ้ย15ตีแวนการ์ดค่ะ
เฮ้ยทำไม15
เอา20
ครับคนนั้นเมื่อตี
ไม่จนตอนนี้ค่าเคยนะใกล้เกสีสาม ต้องโซชาร์จ1
ครับเมื่อตีแล้วเคย ride เกรด4ใน turn นี้บังคับ soul charge นะ
เสียใจจัง
อุ้ยจะทำ 5 wave จริงๆเหรอเนี่ยนี่มี5
ชาคิ
wave จริงๆเหรอ โอ้ต้องเสียของเพิ่มเยอะเลยอ่ะ งั้นโอกาสแล้วกันมันเปลือง โดน trigger ครับ
แวนการ์ดโจมตีค่ะ skill ค่ะของแวนการ์ดไม่โจมตีนำการ์ด1ใบไปใต้กองการ์ดนะคะค้นหาการ์ดไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดที่มีเกรดบวก1จากการ์ดที่ถูกนำกลับเข้ากองการ์ดเพื่อไปเข้าข้อจากความสามารถนี้ค่ะของช่องอากาศและสับกองบวก10,000ค่ะอ่านทุกบรรทัด
ครับ ขึ้นอยู่ว่าจะเอาใครอ๋องั้นก็เหลือ4 wave มา
เดี๋ยวนะถ้าเป็นเตะ ดูมือก่อน
ดูมือก่อนเหรอดูมือก่อนเหรอ ดูว่ามีลิปบูหรือเปล่า
ไม่มีเสียดายจัง
โอเคครับ งั้นแปลว่าถ้าเตะเกรด2ตัวที่จะออกมาได้ก็น่าจะเป็นเจ้านั่นคนเดียวสินะ <laughs> เป็นตัวนี้แล้วก็งั้นพี่ว่าต้องทำ มันบวกหมื่นด้วย โอ้โห33 3 3 41 46ที่สูงสุด
นี่ตี 13 15
46 50ไม่โคโนเจ็ดเฉยๆโอกาสไป2ไดหรือมิดแล้วปา
ถ้ามีริบูนนะ
โอกาสไป2ไดหรือแบบปามิดแล้วมันโดนขี้ใส่โคโนเจ็ดพี่โอกาสไม่พอสิ งั้นลดโนกาดแวนเลยแล้วกัน
คีค่ะได้เช็ค คีค่ะ
โอ้โหลูกแรกมาแล้ว
คีให้แวนพลังให้โคโนเจ็ด เซคันเช็คค่ะไม่มี
2 damage เท่านั้น damage แรกครับ heal trigger
น้อยมีได้ด้วย
heal ได้ครับ พลังให้กับ vanguard ใบที่2ครับ no trigger ครับ
10,000 21,000 31,000 41,000 51,000ตีแวนค่ะไม่กดอะไรทั้งสิ้นเพราะว่ามันแรงแล้วเขาไม่การหรอกถ้าจะกัดขอ2ใบ
40,000 55,000ครับ
เพราะยังไงก็2ใบอยู่ดีค่ะผ่าน ride ค่ะ retire แล้วก็ ride โคโนเจ็ต
ครับ
ได้ force 1ใบ
โอเคเดี๋ยวพี่ว่าครับ stand and draw ไลท์ครับ Sanctuary Guard Dragon Imaginary Gift Force 1ครับให้กับ Vanguard ยศคอวิงซันครับแล้วก็ skill ของวิงแซบเอ้ยวิงซัน counter blast 1ครับเปิด7แล้วก็ call เกณฑ์1ได้ใบหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมาเลยเบซอ เบซ่าโอ้ยไม่มี ไม่เป็นไรครับ call มาก่อน แล้วก็สับกรอบ แต่สุริกาครับเนื่องจากว่าฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด3แล้วก็เพื่อมีเกรด1ในสนามครับคีจะกลายเป็น2แล้วก็วิงซันครับเมื่อมันเป็น Sanctuary Guard ครับมันจะบวก 5,000 ต่อเกรด1ในแถวหลังทุกๆ1ใบ บวก 5แต่ท่านครับ Sanctuary Guard โจมตีครับ 23,000 2 critical มีแค่นี้แหละ
38,000ค่ะ ขอ2ได
Twin Drive ครับ first check second check no trigger ครับอุ้ยเบซอมาแล้วโอเค skill Vanguard เมื่อจบ battle ตีใส่วันตีใส่ครับ counter blast 1ครับ rest rear guard เกรด1ในแถวหลัง3ใบ จากนั้นทิ้งมือ1ครับพี่โอ๊ตทิ้งเป็นเมดิเวีย stand ครับแล้วก็แถวหน้าทุกใบบวกหมื่น หนึ่ง หมื่น เอา20,000ตีก่อน20,000 Vanguard
20,000 20,000อันนี้เท่าไหร่แว่น
van 33,000
1 dam ค่ะ ไม่มี trigger
งั้นเอา van ตีเลย 33,000 2 ค
เท่ากันค่ะ48 2 ได้
Twin Drive ครับ first check second check โอ้โหไม่มี trigger เลยเหรอ งั้นต้อง ตีข้างเท่าไหร่ละ 35,000 ตีข้างครับ จบ turn ครับผม
แต่ ตัวหนึ่งใบ ทิ้งค่ะ
โอ้ติดโมโนไปด้วยเหรอ แต่ว่าอยากได้ของตีเลยหาตัวตี
ไล่ค่ะโคโนเจ็ตดากอนเน็กที
นะ โคโนเจ็ตเลยเหรอ
โคโนดากอนเน็กที
โคโนเจ็ตอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวมันก็ออกมา
เวลาออกมาแล้วตอนนี้แหละ จากนั้นค่ะ skill ของโคโนทูทีเกอร์
ครับผม
ตัวหนึ่ง มือดีดีเจอดีดี ดันเกียร์ด็อกขึ้นมาข้างหน้าค่ะ
ช่วยดีๆดันเกียร์ด็อกขึ้นมาคืออะไร
13ตัดเลียก่อนเดี๋ยวเก็บได้
ตัดเรียงั้นปล่อย
รอรับ2 คลิกแล้วกัน
โอ้
ยังไม่บูทค่ะ15 25
25 33ก็ต้องเป็น43 2ได้
Critical ค่ะ
โอ้
เยด็อกหมดเลย
โอเค
draw trigger จั่วหนึ่ง
ก็ออแวนชนะนะ
พลังข้างหลัง
<laughs> โอเคครับ
จบการต่อสู้ที่โคโนดากอนเน็กเทจโจมตี retire ค่ะ
ทิ้งมือสองด้วย
ride มือสองใบทิ้งลิบูนค่ะ
โอ้ย
และ critical trigger
โอเค
ride ค่ะ Imaginary Gift Force ค่ะ จากนั้น ride ตัวนี้มา skill ของลิบูนค่ะ soul blast หนึ่งใบ call การ์ดไปลงช่อง rear guard และพลังเพิ่มขึ้น 5,000 จากนั้นค่ะนำค่า
ครับ
cost จากนั้นนำการ์ด unit normal unit หนึ่งไปใต้กล่องและจั่วหนึ่ง
ครับผม แล้วก็คอนโนเจ็ตที่โดดมาจาก Next Stage จะบวก 15,000ครับผม
บอก 15,000เหลือจะป้องกันยังไงนะ
ก็แค่ไม่ป้องกัน
ในเมื่อข้างนี้มันสองคริพี่โอ๊ตก็ปล่อยต้องเอามากาดก่อนค่ะ 28,000
20,000ครับ
โอเคไม่เหลือ
สองใบเท่านั้น
ถ้าอย่างนั้นก็โคโนเจ็ตดากอนไดคีปิดไปเลยจ้า counter blast หนึ่งบวกอีก5,000
ห้าม perfect guard อีก
ใช่
no guard ครับ
twin drive first check โคโนทูธ second check critical trigger ค่ะ
โอ้ย ยังหรอกนะ
นี่แน่คิให้ van พลังให้ลิบูน
ยังหรอกนะยังมี final heal อยู่เพราะว่าตอนนี้พี่มี4 dam ยกไป dam ที่5หรือ6เป็น heal ก็ได้ นำไปเช็คใบแรก เช็ค critical trigger ครับผลทั้งหมดกับ vanguard ต่อได้ไม่ออก แล้วก็เช็ค
ตายซะตายซะตาย
ไม่มี trigger ครับโอ้
ตายแล้ว
นี่อันนี้กัดไว้หน้า
ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปโอ้ยไม่ตายหรอกไม่ตายไม่ตายไม่ตายหรอกปล่อยได้หนึ่งเดียวไม่ตายหรอก
แต่ละคีย์ก็ได้นะ
อุ้ยแต่ไม่มีเกมนี้ไม่มีสโมกเกียร์เลยไม่ได้เห็นหน้าเลย <laughs> จบแล้วค่ะสำหรับคลิปไฟระหว่างโคโนเจ็ตดากอนนะคะ และแสงโทริกะดากอนก็เป็นโคโนเจ็ตชนะไปค่ะ สำหรับทุกคนที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ วันนี้พี่อ้อกับพี่ยาก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิป deck V Fight และ deck D Standard Fight ของเรานะคะ ของญี่ปุ่นในครั้งหน้า และรวมถึงของไทยในอนาคตที่กำลังจะเข้าอีกไม่นานอีกอึดใจเดียวค่ะ เดือนเดียวเท่านั้นเดือน 5 สิ้นเดือนนี้ เจอกันแน่นอนค่ะ D Standard ของเรานะคะ ประเทศไทยพร้อมแล้วค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย